สวัสดีค่ะ ปันสุขชาแนลค่ะ คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้หายไปไหนพอดีเอ็มกลับมา บ้านเกิดนะคะ มาสุรินทร์ ก็เลยกักตัวช่วงนี้ จากบุรีรัมย์มาสุรินทร์ก็ยังกักตัว สิบสี่ วันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ได้เตรียมผ้าพร้อมที่จะ ส่งไปให้คุณแม่นะคะ อุดหนุน เอ็ม สิบ ผืนขอบคุณมากๆจ้า สิบ ผืนลายทางด่วนนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ พี่สาวนะคะ สิบ ผืนสวยๆสีสันสดใสค่ะ ลายทางด่วนหรือว่าลายต้นสนนั่นเอง งานสวยๆยังสอบถามนะคะ ตัวนี้สิบผืนก็ให้ในราคาถูกราคาถูกๆนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามเอ็มมาได้นะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้ในราคาเบาๆ แต่ตัวนี้เป็นงานผ้าไหมสดนะคะ ยังไม่ได้อาบอบน้ำยา ขอบคุณที่อุดหนุนปันสุขชาแนลนะคะ เดี๋ยวมีงานสวยๆมาให้ชมนะคะ พอลงมาสุรินทร์แล้ว เดี๋ยวให้ สัก อีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เอ็มก็อยู่ในช่วงกักตัว แต่ตัวนี้ก็จะฝาก คุณแม่ส่งให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กด Subscribe ปันสุขชาแนลค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สอง ห้า สาม เก้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ